ครับวันนี้ รอบเย็นนะครับ ก็ได้ยินเสียงนกป่ามาเล้าอยู่ นู่นกระท่อมของบ้านข้างกัน เขา มาวุ่นวายอยู่ ผมจะลองเอาเจ้า นกต่อดินนะครับนกต่อดินสายมาเล จะใส่พะเนียดดูนะครับว่าเอาไปจัดพวกนี้ดูพวกนี้มันเก๋ามากเพราะว่ามันอยู่กับผมนานแล้ววนเวียนอยู่นี่บางทีบางทีอาจจะเป็นนกผมปล่อยไปนะครับ ก็ เขาคึกแล้วเขาก็ตามมามาอยู่แถวนี้เนี่ยมาวนเวียนอยู่กับนก อยู่ทุ่งนาเรานี่ครับที่ผม แขวนไว้ตามทุ่งนาบางทีมันก็มาขันตามกอไผ่นะครับตามต้นมะรุมนะครับก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองเอาไปออกไปแขวนนอกบ้านดูว่าเขาจะจวดหรือเปล่าหรือเขาจะ ใจถึงเข้ากับนก ต่อดินเราหรือเปล่าครับ อ่ะลองดูครับผมจะต้นเจ้า ต่อดินสายมาเลใส่พะเนียดดูนะครับ เขาจะไปไหมโอ้ยสุนัข สุนัขสุคุมะก็มากวนเอาลูกไปไปเดี๋ยวจะพาไปต่อไป ไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปไป ไปไปเร็ว เอาเอาพะเนียดพะเนียดเร็วพะเนียด ไปไปเร็วพะเนียด พะเนียดไปเออโอ้เข้าดีครับเข้าไว ถึงจะต่อดินก็ได้นะครับ อ่ะ ไปอันนี้วุ่นวายเหลือเกินโอ้ สุคุมะเอ้ย ไปครับ ตามผมมา ไอ้นี่วุ่นวาย